หากใครกำลังมองหานิยายวายนะคะ ย้อนเวลาแนวซอมบี้ ก็ขอแนะนำเรื่องเซฟโซนหลังความตายของคุณนักเขียน คำโปรย เมื่อชีวิตของนักเขียนชื่อดังดำเนินมาจนถึงจุดหนึ่ง ก็มีเรื่องน่าปวดหัว ถาโถมเข้ามาติดต่อกันไม่เว้นว่าง ทั้งโดนคัดลอกผลงานจับได้ว่าแฟนมีชู้ ไหนจากครอบครัวบุญธรรมปรสิตที่ชอบเอาเรื่องบุญคุณมาอ้าง เพื่อตามไถเงินอย่างกับปลิงดูดเลือด ที่หนักที่สุดก็คือพล็อตนิยายโคตรมหาปลัยซอมบี้บุก ที่วางเอาไว้เล่นๆ ดันเกิดขึ้นมาในชีวิตจริง น่าเสียดาย สุดท้ายก็ไม่พ้น โดนความอ่อนแอของตัวเอง พาไปลงนรก หลังจากอยู่รอดไปได้อย่างเป็นปาฏิหาริย์ถึง 12 ปี ซะที่ไหนกัน ตอนเกิดก็เกิดในคืนพระจันทร์เลือด ตอนตายก็ตายในคืนพระจันทร์เลือด สุดท้ายก็ไม่พ้นโดนอำนาจลึกลับของพระจันทร์เลือดพาวิญญาณย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ก่อนวันสิ้นโลก1 ปี แฟนตาซีมากขึ้นไปอีก เมื่ออยู่ๆก็ได้พลังพิเศษที่ไม่เคยได้รับมาในมือก่อนวันสิ้นโลก โอ้ว้าว คุณนักเขียนนามปากกาจันสีแดงรู้สึกทึ่งมากที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มีโอกาส restart สิ่งใหม่ๆ อย่างกับในนิยายที่ตัวเองเคยเขียนมันออกมาหลายๆเรื่อง ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆ ที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆ สัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ นิยายเรื่องนี้ก็จัดวางขายอยู่ในเมปอีบุ๊กค่ะ ผู้แต่ง Sky Sapphire มีทั้งหมด 4 เล่มจบค่ะ ตัวละครหลักของเรื่องก็คือสสธรนะคะ หรือว่าสสิเนี่ย ที่ใช้นามปากกานักเขียนก็คือจันทราแดงนะคะ ขึ้นต้นเรื่องค่ะก็เป็นประวัติชีวะของจันทราแดงก็เป็นนามปากกาของนักเขียนอิสระในโลกออนไลน์ ที่โด่งดังระดับประเทศค่ะ ก็เขียนแนวหลากหลายไม่เว้นแม้แต่แนวบันเทิงก็ยังมีแนวปรัชญาบทความทางด้านเศรษฐศาสตร์ แนววิทยาศาสตร์ที่อ่านแล้วเข้าใจง่ายก็ถูกตีพิมพ์ในนามปากกานี้เช่นกันค่ะ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าจันทราแดงเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มที่เรียนจบแค่ระดับม.ปลายเท่านั้นแหละ เขามีความลับหนึ่งที่ไม่เคยบอกใครว่าเขาเป็นอัจฉริยะทางด้านความรู้หลาย ๆ แขนงค่ะ โดยเฉพาะเรื่องบริหารชีวิตทางด้านการเงินวิทยาศาสตร์นะคะ ครอบครัวบุญธรรมเขาเนี่ยรับเลี้ยงเขาหลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุค่ะ แต่พอรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นลูกผู้ดีมีเงินอย่างที่คิดนะคะ ก็เริ่มใช้ความรุนแรงในบ้าน เลี้ยงดูอย่างอดๆอยากๆค่ะ ซึ่งเด็กหนุ่มเนี่ยก็ปิดปากนะคะ ไม่ได้พูดถึงอะไรทั้งนั้น ป้องกันไม่ให้พวกปรสิตพวกนี้มาใช้ประโยชน์จากความสามารถของเขา ก็เลยกลายเป็นคนเก็บตัวนะคะ ไม่สุงสิงกับใคร ร่างกายเนี่ยแม้จะมีบาดแผลเพราะว่าถูกทำร้ายทุกวันเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครก็อยากคบนะคะ อาจารย์ที่โรงเรียนก็ไม่ได้สนใจที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะ เด็กหนุ่มเนี่ยสิ้นคิดถึงขั้นที่จะฆ่าตัวตาย แต่ว่าโลกออนไลน์ที่เขาได้พบเนี่ยก็เป็นเซฟโซนที่มีความสุขค่ะ เขาเลยใช้ตัวหนังสือตัวอักษรวรรณกรรมต่างๆเนี่ยทำให้เขาสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เขาเขียนนิยายออกมาเนี่ยในโลกออนไลน์ก็มีความสนุกสนานบทความวิชาการก็เข้าถึงง่ายค่ะ ก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถตีปีกออกจากสถานที่ที่กักขังเขานะคะ แล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงมีเงินทองไหลเข้ามานะคะ แล้วทำให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวสบายไปทั้งชาติแหละ แต่ความซวยก็ยังมาเยือนเมื่อแฟนสาวที่คบกันอยู่ถึง2 ปีก็แอบไปสวมแหวนมั่นกับ เศรษฐีคราวพ่อนะคะ แล้วก็ นักแฟนคลับเนี่ยก็มาแจ้งว่านิยายเรื่องแรกๆที่เขาเขียนเนี่ยก็โดนลอกเลียนแบบอีก จะขึ้นลงขึ้นศาลเป็นข่าวใหญ่ ก็ทำให้ครอบครัวบุญธรรมปรสิตเนี่ยมาหาที่อยู่เขาจนเจอ รู้ความจริงว่าเขาเป็นนักเขียนชื่อดังค่ะ ก็ไม่เขาเรียกว่าเอาหน้าที่ไร้ยางอายของตัวเองเนี่ยมาเรียกร้องเงินไปวันๆว่าเนี่ยอ้างว่าเนี่ยฉันน่ะดูแลเธอมานานแล้วเนี่ย ทำให้เด็กหนุ่มเนี่ยรู้สึกแบบ สิ้นหวัง กว่าที่จะจัดการปัญหาเสร็จสิ้นนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ในกองเงินกองทอง ก็ปรากฏว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็รายงานข่าวว่าเกิดพระจันทร์สีเลือดขึ้น ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลย แล้วในรุ่งอรุณในยามเช้าก็เป็นวันโลกาภินาศ ทำให้ คนที่มีชีวิตรอดเนี่ยก็จะต้องไปอยู่กับกลุ่มผู้มีพลังพิเศษนะคะที่แข็งแกร่ง แล้วนะตอนนั้นก็เป็นชีวิตที่มีพวกสัตว์กลายพันธุ์ต่างๆ ซอมบี้ต่างๆ เหมือนในพล็อตนิยายที่เขาเคยเขียนเล่นๆไม่มีผิดเลย สัตสีเองเขาก็เป็นแค่ผู้ชายอ่อนแอคนนึง แต่ว่ามีความรู้ในสมอง ก็ในยุคที่แข็งแกร่งแบบนี้ จะเรียกว่าก็ยากที่จะมีชีวิตรอด แต่เขาก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง 12 ปี แต่ก็ถูกผู้ที่แข็งแกร่งทิ้งให้ตายในคืนพระจันทร์สีเลือด ซึ่งเขาก็จำได้ดีว่าสีของพระจันทร์เนี่ยแตกต่างกว่าทุกครั้งเลย แดงก่ำกว่าครั้งไหนๆ แล้วก็ส่องสว่างไปทั่วผืนฟ้า แล้วเขาก็รู้สึกถึงพลังอำนาจบางอย่างของพระจันทร์ดวงนั้นก่อนที่จะตาย สมองก็นึกถึงเรื่องสมัยเด็กๆที่คุณแม่เนี่ยเคยเล่าให้ฟัง ตัวเขาเองก็ได้ย้อนเวลากลับมายังจุดเริ่มต้นแห่งความซวยซ้ำซ้อนนั่นก็คือ1 ปีก่อนวันสิ้นโลก เขาก็ดูนาฬิกานะคะ แล้วก็พยายามตั้งสติต่างๆ สุดท้ายก็ตัดสินใจขอนอนเอาแรงก่อนละกันนะ ตื่นขึ้นมาด้วยความหิวโหยก็กินทุกอย่าง ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เป็นอยู่ในช่วงยุคซอมบี้เนี่ย ร่างกายก็เรียกว่าขาดแคลนสารอาหารมากๆเลย แต่ตอนนี้ มีผ้าห่มให้ซุกตัวนอน มีอาหารให้กินนะคะ ก็รู้สึกว่า มีความสุข แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ตัวเองย้อนเวลาเนี่ยหรือจะเป็นเรื่องเล่าของพระจันทร์สีเลือด ระหว่างที่กำลังนอนกลิ้งไปมาเนี่ยก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันแฟนเพจที่มาแจ้งว่าตอนนี้เนี่ยแฟนสาวที่เขาคบกันอยู่เนี่ย ไปสวมเขาให้เขาด้วยการไป จะแต่งงานกับเศรษฐีเขาพ่อแล้ว หญิงสาวคนนั้นก็ชื่อว่าพัชรินหรือพี่ลินนั่นเองค่ะ อายุมากกว่าเขา 5 ปี แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของหนุ่มๆนะคะ เธอรู้แค่ว่าเขาเป็นนักเขียน แต่เขาไม่ได้บอกหรอกว่านามปากกาเขาชื่ออะไร มีทรัพย์สินส่วนตัวเท่าไหร่ นั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอหันไปหาเกาะคนรวย ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูก ตีแสกหน้าด้วยข่าวข่าวนี้นั่นเองค่ะ เขาเลยจะตั้งใจนะคะว่าจะใช้เวลา 3 วันนี้เนี่ยจัดการสิ่งต่างๆที่แบบเกิดขึ้นในชีวิตเขาเลวร้ายต่างๆเนี่ยพร้อมกันไปเลยทีเดียว ตัดฉากไปที่ตระกูลของนอร์เซียสนะคะ ก็คนงานเนี่ยกำลังเตรียมสถานที่จัดงานหมั้นอย่างยิ่งใหญ่เลย ซึ่ง เศรษฐีหนุ่มนะคะวัย 50 ปีเนี่ยชื่อว่าแกรนนอร์เซียสเนี่ยสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักไปเมื่อ 10 ปีก่อน แล้วก็เพิ่งจะมาตกลงใจที่จะแต่งงานกับหญิงสาว ที่เขารู้สึกว่าคล้ายๆกับภรรยาของเขา เขามีลูกชายนะคะ ชื่อว่าลุค ชา แล้วก็ เจมส์นะคะ ซึ่งลูกๆเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยจะเชื่อใจเมียใหม่ของพ่อเท่าไหร่นักหรอกนะ แต่ว่างานมั่นก็คงจะต้องจัดการกันต่อไปนั่นเองค่ะ ช่วงที่พวกเขากำลังเตรียมงานมั่นนะคะ ก็ปรากฏว่ามีเสียงข้อมูลนะคะว่า ส่งเข้ามาเป็นข้อมูลที่ทำให้ทุกคนในบ้านนี้ตกตะลึง ก็เป็นภาพหญิงสาวกำลังนวดไหล่ให้กับเกรนตอนนี้เนี่ย ถ่ายรูปคู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่สนิทสนมแบบแนบชิดกันมากเลย แล้วก็มีข้อความที่โพสต์ในเพจของนักเขียนท่านหนึ่ง กล่าวไว้ว่าผู้ชายคนที่อยู่ในภาพเนี่ย ก็คือได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับหญิงสาวคนนี้ไปจนกระทั่งถึง มีความรักต่างๆมากมาย เป็นหลักฐานว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้คบกับแฟนหนุ่มปัจจุบันที่เป็นนักเขียน นะคะ ได้มีการเปิดตัวกันทั่วเลย ทำให้ตัวเกรนเนี่ยก็คืออึ้งกับข้อมูลว่าอ้าวเมียใหม่ของฉันเนี่ยคบซ้อนนี่หว่า เขาก็ทำการประกาศกับผู้หญิงเลยว่าเนี่ย ฉันไม่ต้องการที่จะคบชู้ งั้นยกเลิกงานมั่นทั้งหมดจะไม่มีงานมั่นงานแต่งอะไรทั้งนั้น พนักงานทุกคนก็ฮือฮากันใหญ่เลยค่ะ ซึ่งก็มองหญิงสาวนะคะ แล้วก็หันไปซุบซิบนินทา ซึ่งผู้หญิงก็บอกว่าไม่นะคะ คุณเกรน มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด บลาบลาบลาไปเรื่อยเปื่อย แต่ว่าก็โดนอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ มองอย่างหยำเหยียดเย็นชานะคะ เธอก็ได้แต่ต้องแบบล้มไปที่พื้นอย่างหมดแรงค่ะ พัชรินก็แบบรู้สึกแบบพยายามจะแบบแก้ตัวแก้ต่างนะคะ แต่ก็พูดอะไรไม่ออก เพราะว่าที่ผ่านมาเธอก็เคยลงรูปคู่กับศศิแล้วก็ ตัวฝ่ายชายเนี่ยก็คือปิดบังใบหน้าของตัวเองค่ะ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เปิดเผยตัวตนนะคะ เข้าไปอยู่ในแฟนเพจของชายหนุ่ม ก็ไม่คิดว่าศศิจะเป็นนักเขียนที่มีแฟนคลับเยอะมาก จึงมีพยานเป็นล้านคนแล้ว สุดท้ายหญิงสาวก็ถูกไล่ออกจากบ้านค่ะ ตัวศศิเขาก็กะจัดการปัญหาทุกอย่าง ตอนนี้ก็รอไอ้พวกกลุ่มปรสิตนะคะ ที่เป็นญาติเนี่ยจะเข้ามาเพราะรู้แล้วนี่ว่าศศิเนี่ยเปิดเผยตัวตนแล้ว เขาก็เตรียมที่จะย้ายบ้านหนีค่ะ ก็ลงข่าวในแฟนเพจนะคะว่าเนี่ยคอนโดเนี่ยจะขายแล้วนะไม่ต่ำกว่า 3 ล้านนะ ก็คือตั้งใจว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปสร้างเซฟโซนของตัวเองเพื่อเตรียมพร้อมกับพื้นที่ที่จะโดนซอมบี้บุกนั่นเองค่ะ ก็ไปหาที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ปรากฏว่าคนที่มาซื้อคอนโดค่ะ ก็เป็น เจมส์นะคะ จากตระกูลของนอร์เซียสนั่นเองค่ะ เพราะเขาเริ่มรู้สึกสนใจกับตัวนักเขียนคนนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือก็ถือว่านักเขียนคนนี้ช่วยให้พ่อเขาหลุดพ้นจากผู้หญิงที่เป็นปลิงดูดเลือด เจมส์เขาก็ได้ให้คนไปสืบประวัติของนักเขียนค่ะ ก็รู้ว่าตัวศศิธรเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่เสียชีวิตเมื่ออุบัติเหตุเมื่อ 10 ปีก่อน แล้วก็ได้ครอบครัวของลักษมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่ง ใช้ความรุนแรงตั้งแต่เด็ก แล้วก็น่าแปลกที่ว่าผลการเรียนของตัวศศิเนี่ยก็คือดูแบบช่วงวัยอนุบาลถึงประถมเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นเด็กฉลาดมากเลยนะ แต่ตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยมเนี่ยผลการเรียนก็แย่ลง ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าไอ้ครอบครัวลักษมาเนี่ยเอาเด็กไปเลี้ยง คิดว่าเป็นบ่อเงินบ่อทอง แต่ก็เขาก็คิดว่าศศิก็คงฉลาดพอแหละที่จะปกป้องตัวเอง ก็เลยแกล้งทำเป็นว่าตัวเองไม่ได้ฉลาดมาก แล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงมาตั้งแต่เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ก็สะสมแฟนคลับมาตั้งแต่อายุ 16 จนกระทั่งมีรายได้จากการเขียนนิยายออนไลน์ แถมยังมีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์การเงินอีกนะคะ แล้วก็บทความทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เขียนมาแล้วเข้าใจง่าย ก็ทำให้เจมส์เขารู้สึกทึ่งกับเด็กคนนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะดึงตัวเข้ามาทำงานด้วยกัน ก็เลยทำการจ่ายเงินที่จะซื้อคอนโดนะคะของตัวศศิค่ะ ต้องพูดว่าตัวศศิเนี่ยครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังนะคะ แล้วจริงๆก็มีทรัพย์สมบัติแหละ แต่ว่าทนายความค่ะ ของพ่อแม่เนี่ยก็ ทำตามนะคะ ที่คำสั่งไว้ก็คือว่าจะไม่ให้เงินของตระกูลเนี่ยรั่วไหลไปนะคะ ดังนั้นเนี่ย คนที่รับตัวศศิไปเลี้ยงก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยศศิเนี่ยมีเงินนะ ซึ่งเขาเนี่ยได้เงินมรดกมาจากทนายตั้งแต่เมื่อต้นปีที่แล้ว ก็เป็นช่วงก่อนที่ศศิจะได้ย้อนเวลากลับมานั่นเองค่ะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยพอมีพินัยกรรมก็ช่วยให้เขาสามารถที่จะจัดการกับเรื่องวุ่นวายต่างๆได้ เพราะว่ามรดกพวกนี้เนี่ยมันจะไร้ค่าทันที เขาก็เลยต้องใช้เงินพวกนี้ให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ ศศิก็นึกไปถึงเรื่องของการโดนคัดลอกผลงานค่ะ เขาก็เลยเขียนบทเขียนคล้ายเหมือนกับคอมเมนต์ลงไปในโพสต์ใหม่ของเขาค่ะ ว่าเขาเนี่ยบังเอิญไปเจอกับนิยายเรื่องนึงที่คุ้นตามากลองอ่านไปก็รู้สึกว่า ได้คัดลอกนะคะหนึ่งในผลงานของเขาไป เขาก็เลยแนบลิงก์นิยายเรื่องนั้นไปค่ะ ก็บอกให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจดู ตัวเขาเองก็อยากจะเอาเรื่องขึ้นศาลฟ้องร้องให้เสียหายเหมือนกัน แต่คิดดูแล้วมันก็เสียเวลาของเขานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ตัดสินใจที่จะไม่เอาผิดปล่อยผ่านไป แต่ก็เชื่อมั่นว่านักอ่านทุกคนเนี่ยที่คอยสนับสนุนผลงานของเขาก็สามารถมีวิจารณญาณที่จะเลือกซื้อผลงานนะคะ ที่ถูกต้องไม่ได้สนับสนุนของโจร จากนั้นเขาก็ประกาศวางมือจากการเป็นนักเขียนค่ะ เพราะว่าบอกว่าจะเอาเวลาไปศึกษาเรื่องเศรษฐศาสตร์ระดับประเทศนะคะ ดีกว่าก็เลยขอ หยุดการแต่งนิยายนะตอนนี้ แฟนคลับก็ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวแบบเฮ้ยมีคนมาคัดลอกนะผลงานของนักเขียนโปรดของเขานะแล้วแถมนักเขียนก็จะวางมืออีกแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตค่ะนักข่าวก็ให้ความสนใจนะคะว่าจันทราสีแดงหรือว่าศศิธรวันวิวานะคะ ทั้งเรื่องคดีเรื่องชู้รักที่บรรลือโลกเอ่ยนะคะแล้วยังมีเรื่องเนี่ยคนที่จะคัดลอกผลงานอีกนะคะต้องเรียกว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดกันมากเลยค่ะ ศศิธรก็กำลังเก็บของอยู่ก็ได้ยินเสียงออดที่ประตูค่ะก็ปรากฏว่าเป็นหญิงกลางคนยืนรอนะคะชื่อวิไลลักษมาเป็นแม่บุญธรรม ที่ใช้ความรุนแรงกับเขาค่ะ ก็กระฟัดกระเฟียดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยพูดว่าเนี่ยอ้าวคุณน้ามาสิ เข้ามาในบ้านซึ่ง วิไลก็พยายามนะคะที่จะแสดงออกว่าเนี่ยนะได้ข่าวแล้วนะก็เลยรีบเดินทางมาที่นี่ ซึ่งตัวศศิธรก็บอกว่า ดูคุณน้าไม่ค่อยสบายที่บ้านมีปัญหาแล้วครับ ซึ่งคุณน้าค่ะก็บอกว่าเนี่ยสามีน้าเนี่ยเพิ่งจะเสียไป แล้วตอนนี้น้าก็เลยต้องมารับหนี้พนันต่อนั่นเอง ก็เลยหวังว่าเธอเนี่ยจะสามารถช่วยนะได้บ้าง เสร็จแล้วตัวศศิก็เลยบอกว่าโอ้น่าเสียดายจังเลยนะแต่ว่าผมไม่มีเงินสดหรอก เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวรอสมุดเช็คเดี๋ยวผมที่จะสั่งซื้อกับธนาคารอีก 2-3 วันละกันแล้วเดี๋ยวจะเซ็นให้แล้วส่งจดหมายไป ซึ่งวิไลก็บอกว่าโอนตอนนี้เลยไม่ได้หรอซึ่งศศิก็แบบว่า <laughs> ก็ตอนนี้แอปพลิเคชันมีปัญหาทำอะไรไม่ได้ก็เดี๋ยวได้เช็คแล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ไปสัก 500,000 ละกันนะ น้าก็แบบตาลุกวาวว่าโอ้ 500,000 เลยเหรอ ก็ เยอะไปหรือเปล่านะอะไรเงี้ยก็คือแกล้งพูดอย่างนั้นไปละค่ะ เสร็จแล้วตัวศศิก็เลยบอกอ๋อไม่เยอะหรอกครับก็ต้องขอบคุณที่ช่วยเลี้ยงดูมาโดยตลอด ซึ่งตัวคุณนาเขาก็เลยพูดว่าเธอเนี่ยช่างเป็นเด็กกตัญญูจริงๆเลย และเสร็จแล้วค่ะเขาก็ จะชวนกันไปกินข้าวแต่ศศิก็บอกว่าไม่ แล้วเขาก็คิดในใจว่าเฮ้ออย่าหวังเลยที่จะได้เงินจากเขานะคะ เพราะว่าเช็คจริงๆก็จะส่งให้เป็นเช็คเปล่าจากธนาคารที่ไม่มีเงินอยู่ในธนาคารแล้วเพราะเขาจะเอาเงินโอนย้ายออกไปทุกบาททุกสตางค์เลยแหละ เพราะว่าน้าคนนี้ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยนะคะ วันๆก็เอาแต่ทุบตีทำลายเขาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเจมส์นะคะเขาก็มาเซ็นสัญญานะคะโอนคอนโดกับศศิค่ะ ก็พยายามจะผูกมิตรศศิทุกอย่างเลยทีเดียว ซึ่งศศิก็ยังแบบไม่ไว้วางใจอีกฝ่าย แต่ก็คือก็ต้องเรียกว่าเป็นมิตรกันนะคะ ซึ่งตัวเจมส์เนี่ยเขาก็รู้เลยว่าเนี่ยเฮ้ยคนเก่งคนนี้คือเขาก็ไม่อยากที่จะปล่อยวางมือหรอกนะ แต่ตัวศศิเองค่ะเขาก็ได้เงินเสร็จเนี่ยก็เริ่มวางแผนที่จะ ย้ายที่อยู่ไปที่เมือง A นะคะ ซึ่งก็ไม่ไกลจากที่นี่มากนักหรอก เพราะว่าเขาจำได้ว่าตอนช่วงยุควันสิ้นโลกเนี่ยเป็นแถบที่มีการตั้งค่ายมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพนะคะ เป็นอันดับ2ของประเทศค่ะ ซึ่งอันดับ1อยู่ใจกลางเมืองหลวงนั่นเองค่ะ แล้วมันเป็นค่ายของรัฐบาล ซึ่งเขาเนี่ยเคยต้องเรียกว่าไม่แฮปปี้กับการอยู่ค่ายนั้นค่ะ ต้องเรียกว่าค่ายอันดับ2ที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นโครงการที่อยู่ใกล้เคียงกับทหารของสหรัฐนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์เลือดเนี่ยซอมบี้บุกมาถล่มค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่พื้นที่ที่อยู่ในการซ้อมรบของทหารพอดี เขาเนี่ยก็เลยคิดว่าเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลของฝ่ายต่างชาติเนี่ยเข้ามาคุมพื้นที่นะคะ แล้วก็เคลียร์พวกซอมบี้ต่างๆออกไป แล้วก็สร้างเป็นเมืองใหม่นั่นเองค่ะ สุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อนะคะ บ้านหลังหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับค่ายทหารนั่นเองค่ะ เป็นบ้านที่อยู่ด้านหลังลึกๆไปเนี่ยก็มีค่อนข้างขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งเขาวางแผนว่าจะสร้างแปลนบ้านใหม่ๆ ที่ให้เตรียมพร้อมรับกับมือกับพวกซอมบี้นะคะ โดยการที่จะออกแบบดีไซน์บ้านให้มีพื้นที่ใช้สอยได้อย่างดีค่ะ แถมยังจะสร้างห้องใต้ดินอีกด้วย เขาก็เลยถามไกด์ที่พาเขามาดูบ้านค่ะ ว่าเนี่ยถ้าเขาจะต้องการแบบก่อสร้างทั้งวันทั้งคืนเนี่ยประมาณ 7-9 เดือนให้เสร็จเนี่ย จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือเปล่า ซึ่งตัวไกด์ก็บอกว่างั้นคุยกับเจ้าของโครงการเองดีกว่าไหมครับ เสร็จแล้วเขาก็เลยพาไปเจอกับเบนจามินค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการของสำนักงาน ซึ่งเบนจามินแอชเชอร์ก็เป็นนักธุรกิจชาวไอร์แลนด์นะคะ ที่มีโครงการอสังหาริมทรัพย์นะคะ มากมาย แล้วก็ ต้องเรียกว่าเป็น ตระกูลที่สูสีกับตระกูลนอร์เซียสเลยนะคะ จากนั้นเขาก็คุยเรื่องแผนการแล้วก็ต่อรองเรื่องราคาทรัพย์สินต่างๆ เพื่อจัดทำสัญญาค่ะ ในที่สุดค่ะเขาก็จะได้พื้นที่สำหรับเซฟโซนของเขาแล้ว แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปเพื่อนๆต้องไปติดตามอ่านกันเอาเองนะคะ ความรู้สึกที่ได้นะคะ หลังจากที่ได้อ่านเรื่องเซฟโซนหลังความตายของคุณนักเขียนค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวมันมี เรื่องราวให้ติดตามอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะว่าตัวนายเอกเองเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะวางแผนว่า เอ๊ะถ้าซอมบี้จะบุกแล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ เรื่องเหตุการณ์ร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเขาจะป้องกันยังไงต่างๆ มากมายเลยค่ะ แล้วก็สร้างพันธมิตรอะไรต่างๆ เพื่อที่จะสู้กับซอมบี้นะคะ สร้างพลังวิเศษอะไรต่างๆ โอ้โห มันมากค่ะ ก็ถ้าใครเคยอ่านเรื่องนี้กันแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า เพื่อนๆ สามารถสนับสนุน Sloth Gangster ได้หลายช่องทาง ตั้งแต่กด subscribe ช่อง YouTube ของน้อง ส่งต่อคลิปน้องให้กับเพื่อนของเพื่อน รับชมโฆษณาและร่วมกิจกรรมของน้องๆในอนาคต โดเนทให้กับน้องๆ ตามรายละเอียดใต้คลิปครับ และเฉพาะแฟนพันธุ์แท้ของน้อง Sloth Gangster เท่านั้น ที่จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่น้องสล็อตเตรียมที่จะมอบให้กับเพื่อนๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนให้ใจน้อง และโดเนทให้น้อง เพื่อให้พวกเราสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจ คลิกเลยโลโก้นี้